ป๊าดโธ่ หมานคักเลย ปลาค่อ เอ้ย โพดโพด โพดคักโพดแน่ หมานคักหมานแน่ ปลากุ่มปลาสร้อย หลายคักหลายแน่ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งครับผม มีเวลาหาอยู่สองสามมื้อครับ หลังจากที่ฝนตกลงมากระหน่ำทำให้น้ำล้นลงฝาย ปลากระโดดเล่นน้ำใหม่เนาะ
สูงโพดของย้อนลง
หากินอยู่สองสามมื้อครับ
โล
พอได้เลี้ยงครอบครัว
ย่อนบ่ถึง
วิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเราครับผม ก็แนวนี้ล่ะนั่นล่ะครับผม เคยเฮ็ดเคยหาอยู่ซุปีเนาะ หมานหมานอยู่ครับผม พอได้อยู่
หมาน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 
คัก ผมยกซอยบ่พ่อ
เห็ด ปลาเห็ดที่นั่นใช่ครับ
โอ้
หื
หมานคักเถาะพ่อ
ถามมึงที่
ได้ปลาแดกหลายไหอยู่เดะเนี่ย
ซ้ำกันนะ
โอ้ย มีแต่ปลาตัวงามงามเนาะ
มันซ้ำกันเหรอ
ปลากุ่มปลาสร้อย
ฝั่งนี้เพิ่นได้หลาย
โพด คักคัก มีแต่ผู้หมาน ยกยอกะหมาน โอ้ย ปลาโดด ตาสะออนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย พู้น ปลาโดดเป็นกลุ่ม โอ้ย ผู้ซีดเบ็ดก็มี ผู้ตรงแพก็มี มีแต่ผู้มันหมาน หาอยู่หากินมันหมานกันพี่น้อง
กำลังโดดบ่พ่อ
โอ้ย ปลากด ตัวงามดีตั่วล่ะ สองตัวบ่อ้าย อ๋อ <laughs> ความสวยงามของธรรมชาติครับผม หล่อเลี้ยง ชีวิต ชาวอีสานเนาะ นี่ก็พอได้เฮ็ดปลาแดก เหลือเฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดปลาแดก ย่างมาเบิ่งฝั่งทางนี้เบิ่ง ปื๊ดโถ สะออนสะออนหลาย สวยงามคักพี่น้อง ตาสะออนเนาะ
น้ำมันหลายโพดบ่เขาบ่มายกย่อ
พู้น มีฮอดปลาขาวอีไทย ปลาสูตรโตนพู้นเดะ ธรรมดาเดะ นี่ก็ได้ปลาแดกไหหนึ่งแล้วครับผม ในลังโฟมนี่ เอาขึ้นมาเทเมื่อกี้นี่ละ ของพ่อใหญ่เสื้อเขียวเพิ่น หมานคือเก่าปะพอ สวัสดีครับ บ่าวเซียงสวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนครับ
ทางนี้สิสดกว่าอยู่ มันปลาแปดด้วยตัวนี้เนาะ
มื้อนี้ พามาเบิ่งปลาครับผม
โอ้โห
หม้องที่ถ่ายคลิป
เออหลายคักเลยสิ
ลงไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะครับผมบ่ค่อยมีเวลาลงมาครับ ผมบ่ได้เอากล้องมานำครับโอ้ปลาสูตรกระโตน
ปลา สดสดเลยอ่ะ
มื้อนี้บ่ได้เอากล้องมานำก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายครับผม
ฟังนี่น่าจะสดสดเลยอ่ะ
แต่ก็บ่มีกันสั่นแหน่ปานใดเนาะ
ถ้าน้ำมันใสกว่านี้แน่คนเขาไก่บ่ได้
จั่งใดก็กราบขอโทษขออภัย พี่น้องบ่าวเซียงเด้อ นี่บ่าวเซียงพามาเบิ่งปลา ขอโทษอภัยหลายๆครับมื้อนี้ใช้โทรศัพท์ถ่าย
พี่กายนี่แป๊บเดียวล่ะตักลงไปตักลงไปจับซอยเพิ่นมันมีคนจับซอยเพิ่น
แนวตั้งครับผม
เต็มเลยต้นยกแพขึ้นมาโทษเนี่ย
บ่าวเซียงบ่ได้เอากล้องมานำครับ บ่แม่นเอากล้องขึ้นรถไว้โอ้เบิ่งความสวยงามของ
ไปตักซอยเพิ่นน่ะ
ธรรมชาติครับ การหาอยู่หากินของพี่น้องชาวอีสานบ้านเราครับผม
เพิ่นอยู่กันสองคน ปีนี้บ่เท่าใดดอก
พอได้กินพอได้เลี้ยงครอบครัวครับ
นี่คันเห็นคนนี่ก็บ่กล้าโตน เชื่อนี่
สวยงามครับ ผู้ยกยอก็มี ผู้หว่านแหก็มี ผู้สิดเบ็ดปลากดก็มี ผู้ตรงแพก็มี
ถ้าเจ้าซีดปรากฏก็บ่ได้เนาะ
แบ่งปันกันครับผมคนในชุมชนบ่แม่นว่าตรงเอาผู้เดียวเดะ ตรงแบ่งปันกันกินนะครับ คนในชุมชนนี่ตรงแบ่งปันกันกิน เหลือแบ่งปันกันในบ้านใน ชุมชนแล้วก็ ไปขายครับ เฮ็ดปลาแดก แหน่เฮ็ดปลาร้าแหน่ขายแหน่ นี่ล่ะครับผม สวยงามขนาดครับ อื้อแพจนโดดเนาะ คักคัก โพดโพโพดโพ
อ้าว อันนี้
โอ้ โดดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนี่เนาะเพิ่นเอิ้นปลาปลากุ่ม เอิ้นว่าปลากุ่ม บ่าวเซียงพามาเบิ่งความสวยงามของธรรมชาติครับ แต่ผิดที่อย่างเดียวบ่ได้เอา กล้องมานำ เดี๋ยวบ่าวเซียงสิพาลงไปเบิ่งข้างล่างครับผม ลงไปเบิ่งใกล้ๆเลยตอนเพิ่นตักเลยเนาะ ไปเบิ่งกันครับ อืมหมานขนาดเจ้าพ่อ ลงมาถึงจังหวะ เจ้าพ่อเพิ่นกำลังสิตักพอดีครับผม
มิดซีรีเด้
พอดีล่ะได้ลงไปถ่ายคลิป
ยกมาได้ก็มิดซีรี
ไปเบิ่งนำกันครับ
แม่นครับ จักเมตรสองเมตรแล้วเนาะพ่อเนาะส่ำนี้เนาะสองเมตรแล้วเนาะ
แค่จนโยดเนาะ
สองเมตรครึ่ง
ยังบ่ทันตักอยู่จะคิดเบิ่งติครับหมานขนาด
<laughs> ไปหม้องน้ำขาวๆอ่ะ น้ำแดงๆน่ะ
เอ้ยสะออนเนาะผมโอ้ย โดดขึ้นมาเป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่ โทรศัพท์ก็บ่ได้เซ็ต กล้องโทรศัพท์บ่ได้เซ็ตนะครับมันอยากมัวๆแหน่ ขออภัยหลายๆครับ
แม่นมันไปไสเบิด เออมันไปไสเบิดคือบ่มีจักโตปลาขาวอยู่ไทยบ่ถือจักโต
สวยงามครับสวยงาม
เออ
การหาอยู่หากินเนาะ พาชมวิถีชีวิตชาวอีสานครับ อืม พอเรากำลังดึงลงมา
<laughs>
กำลังสิตักครับ คุณเอ้ย ตาสะออนเนาะพี่น้อง ตาสะออนคัก สิบ่เต็มตาบ่เล่าพุ่นบ่ ตาหรือศอกเขาเอิ้น เฮ้ย โพดโพโพดโพ
มิดซีรีนั่นแหล้ว <laughs> บ่ถือกันจักโตหนึ่ง
หมานคักหมานแหน่เขาเอิ้น หมานอีหลีอีหลอ โพู้น สะออนเนาะ
มันบ่ขึ้นมาแล้วมันหลายมื้อแล้ว แม่นแล้วพ่อ
สะออนหลาย
เออ เออ
คักคักหมานอีหลีฟังหมานคักหมานแหน่เขาเอิ้น หนึ่งเต็มตาพอดีเลย อือ หลายแฮง สะออน อืม จนเต็มตา ยกซอยบ่พอ อ่า เดี๋ยวผมยกซอยครับ
สูงโหด
โอ้เฮ็ดจั่งใดพอสิกินเบิด เฮ็ดปลาแดกบ่ครับ
สูง
โพดโพเนาะ อ๋อ เทใส่ถังนี่บ่
หมาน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 
เออ ในถังก็เติบหนึ่งแล้วตอนนี้
หมาน
คิดว่าใส่ฮอดครึ่งถังอยู่บ่นี่
ปลาเห็ดที่นี่
สะออนเกือบครึ่งถัง ตักบาทหนึ่ง
หึ
คักแรง
ถามมึงที่
สะออนคัก
ซ้ำกันละ
โอ้ย พามาเบิ่งความสวยงามของธรรมชาติครับมื้อนี้
ซ้ำกัน ฟังนี่เพิ่นได้หลาย
บ่าวเซียงขอขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมครับ ขอบพระคุณทุกการรับชมเด้อครับผม ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันสุผู้สุคนครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม
กำลังโดดเอาพอ น้ำมันหลายผดบ่เขาบ่มายกย่อ ทางนี้สิสดกว่าอยู่ มันปลาแปบด้วยตัวน้อยๆโอ้ เออหลายคักเลยสิ ปลา สดสดเลยอ่ะ ฟังนี่น่าจะสดสดเลยอ่ะ ถ้าน้ำมันใสกว่านี้แน่คนเขาไก่บ่ได้ พี่กายนี่แป๊บเดียวล่ะตักลงไปตักลงไปจับซอยเพิ่นมันมีคนจับซอยเพิ่นเต็มเลยเพิ่นยกแพขึ้นมาโทษน่ะไปตักซอยเพิ่นน่ะเพิ่นอยู่กันสองคนปีนี้บ่เท่าใดดอกนี่คันเห็นคนนี่ก็บ่กล้าโตนเชื่อนี่